ปันทรัพย์พาทัวร์วันนี้จะพาทัวร์ทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ ขนาด สิบแปด ตารางวานะครับผม อยู่หมู่บ้าน Golden Town อยู่ใกล้ๆกับรวมโชคมอลล์นะครับผม เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอกับที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับ ทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ เฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่เลยนะครับ เปิดเข้ามาก็เจอกับห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีฝักบัวอาบน้ำกับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ห้องรับประทานอาหารครับผม สามารถรับประทานอาหารได้ครับผม แล้วก็ถัดจากมาก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวนะครับ มีฮูดดูดควัน แล้วก็มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นให้นะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าครับผม ถัดมาชั้นสองนะครับ ก็จะเจอกับห้องน้ำครับผม แล้วก็จะมี สามห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องนอนใหญ่นะครับ ทุกห้องนอนจะมีแอร์นะครับ เครื่องปรับอากาศทั้งหมดอยู่สี่เครื่องนะฮะ ห้องนอนสามเครื่อง แล้วก็ห้องนั่งเล่นหนึ่ง ใครสนใจก็สามารถติดต่อปันทรัพย์ได้นะครับ ทาวน์โฮมหลังนี้ให้เช่าอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับผม